ที่ตอนตอนสุดท้ายที่ที่ไออย่าเพิ่งไม่เปิดดูนะ หน้าหน้าสุดท้ายเนี่ยเป็นรูป แมวเกือบสุดท้ายเนี่ยเป็นแมวอยู่ใต้เบนช์ แล้วก็จะมีเด็กคนหนึ่งเลยย่อคุยกับแมวแล้วแมวก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมี ความหมายเพราะว่าตอนแรกก็ไม่มีชื่อใครๆก็มีชื่อไปหมด แล้วพอหน้าสุดท้ายเนี่ยมีเด็กก้มลงแล้วแม่ถือร่มอยู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเลยเลยคุยกับแมวแมวก็เลยรู้สึกว่าโอเคชีวิตเขา
น้องคนนั้นก็เลยมาตั้งชื่อให้แมว
ดู ไม่มีความหมายใช่ไหมลองดูดิว่าจริงปะ
ใช่
แม่นมาก ใช่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าถ้าถ้าเกิดไม่เคยอ่านมาก่อนไม่สามารถพูดได้ ของของไอ้ไอ้เล่มนี้ก็จะดีนะก็จะมีพวกต้นไม้พวก ที่เป็นคนส่งของที่กระรอกอะไรอะไรใช่ไหม
รางวัลทั้งหมดสิบสามรางวัลที่เราจะให้อ่านกันส่วนอันนี้คือ หนังสือที่ถูกนำไปสร้างเป็นละครหรือเป็นซีรีส์ในช่วงปีที่ผ่านมาก็เป็นกระแส กี่คน ต่อ อันนี้จะเป็น Readers Award แล้วก็ในส่วนของงานนี้ครับเราจะมี
คนอยากถ่ายก็อยากถ่ายนะคะทุกท่าน
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวขอทางนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวจะพาลุงเที่ยวเหรอครับ
ขอทางนิดนึงนะครับ
เดินพาไหนเล่มไหนชอบเล่มไหน
เราไปบุฟเฟ่ต์ครับ ขอทางนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวนะ
ขอทางนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอขอพื้นที่นิดนึงนะครับขอพื้นที่นิดนึงครับไม่ดันเข้ามานะครับ
อ่ะพี่นิดนึงนะคะ
ไม่ดันเข้ามานะครับ
ดูไม่ออกเลย พี่หลุดเดี๋ยวพี่ถึงตรงนู้นได้ไหมพี่ขอลงไปยืนนอกข้างนอกผู้หญิงได้ไหม
ข้างหลังข้างหลังอย่าเพิ่งดันมานะครับข้างหลังอย่าเพิ่งดันมานะครับ
มันเข้าไม่ เขาจะพี่
ข้างหลังอย่าเพิ่งดันมานะครับ
ไม่ดันขนาดไม่ไม่ไม่ดัน
ประมาณนี้ในฝั่งของ How to นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอพาคุณพิมพ์ไปจุดที่เป็นกิจกรรมเล่นเกมเดี๋ยวหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะมีแต่หนังสืออ่านหรือเปล่า มีที่เป็นแบบกิจกรรม entertain ภายในงานด้วยนะคะ
อืม
ขออนุญาตขอทางทุกคนนะคะ ชิบชิบชิบ
ขอทางครับขอทางหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มุ่งไปนู่นเลยค่ะ
ครับ ขอ ครับ ครับ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย พี่พิมจะไป How to นะคะไปเล่นเกมค่ะ
คืออะไรครับ
พี่ขอนิดนึง
อ๋อโอเคใช้ชุดบ้านเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมให้เล่น
นิดนึงนิดนึง
请回到起点。快乐大本营里，各大明星都玩得不亦乐乎的网红游戏《火箭冲击》来到了你的身边啦！此游戏玩法简单，竞争刺激，不仅可以锻炼挑战者的稳定性和对抗强，
ไม่กล้าเข้าไปครับไม่กล้าเข้าไปนะครับ
而且是朋友圈获赞好素材，
ไม่ไม่กล้าผ่าเข้าไป
还能挑战大奖，好玩有趣，获大奖的火箭冲击游戏等着你的挑战。欢迎挑战火箭冲击，
นี่มันให้ให้เล่นไปเรื่อยๆหรืออะไร
มันจะมีคะแนนด่านอยู่อะค่ะเหมือนถ้าได้ถึงก็
火箭手握持手柄
เอ้ยยิ่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่
จะไป
手无手
อ๋อผมได้กี่คะแนนอ่ะ
失败
สี่หกครับ
请问
ได้อันดับหนึ่งเหรอ highest number one นี่
<laughs> อยากได้อันดับหนึ่งแล้วหนึ่ง
นี่เป็นไฮไลท์นะคะ เป็นเป็นบุฟเฟ่ต์
อ๋อ
อันนี้โมฝากถือไว้ไว้ก่อนไหมจะคนเห็นจะได้ร่วมกิจกรรมให้ติดตามฝาก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเป็นกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์มือหน่อยค่ะ
ครับครับ
แป๊บนึงนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเลยเนี่ย หลุดค่ะ โอ้ย โทษนะคะ โทษนะคะ
มันเปิดตัว
โทษค่ะ
อ่าโอเคเลยให้
โทษนะคะไม่
อ่า
ขออนุญาตขอทางหน่อยนะคะ
เลยขอดูของเด็กได้ไหม
ทีมคะ screen time ของน้อง
ไม่เกิน
เท่าไหร่
อ่าไม่เกินสามสิบนาทีทั้งวันสิบห้าสิบห้าเลย
ดิฉันเป็นครูต่างเป็นอินเตอร์ ที่พูดปัญหาเรื่องเด็กไทย
อ๋อครับ
จะแก้ยังไง
ผมว่าเนี่ยแหละครับ
ว่าดิฉันคิดว่า tuition มันสูงนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าที่เคยเสนอไว้ตอนเลือกตั้งก็คือว่าให้หนึ่งวันทั้งทั้งวันนั้นสอนภาษาอังกฤษทั้งวันเลยไม่ว่าจะเรียนสังคมเรียนเลขเรียนอะไรก็เรียนให้เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งวันคือมันไม่สามารถที่จะแบบว่ามีโรงเรียนไทยอยู่อย่างนี้แล้วมีอินเตอร์อยู่ข้างๆแต่อินเตอร์นี่เขาเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรา ถ้าอย่างเป็นสมัยผมก็เรียนแค่วันละคาบสองคาบแต่อย่างน้อยด้วยงบประมาณที่มีกับบุคลากรที่มีเนี่ยถ้าหนึ่งวันในทั้งหนึ่งอาทิตย์นั้นจะเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่พละก็ยังเรียนเป็นภาษาอังกฤษได้หนึ่งวันเพราะว่ามันก็จะพอเป็นเป็นไปได้
งั้นตอนนี้เด็กไทยควรจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ จริงๆเลยระดับไหน
อ๋อตั้งแต่อนุบาลแล้วมั้งครับแน่นอนต้องเรียนตั้งแต่เด็กแล้วภาษา ในของรุ่นเพื่อนผมเนี่ยก็จำได้ว่ามีบางโรงเรียน โรงเรียนสาธิตป่ะที่เรียนภาษาอังกฤษ ตอนประถมถึงมัธยมไปแล้วยังก็ยัง
คือ the sooner the better
sooner the better ครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
มีกิจกรรมบุฟเฟ่ต์นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ฝากให้ให้ใครคิดเงิน ครับ
สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะคน
อะไรคือบุ๊กบุฟเฟ่
ค่อนข้างเยอะนะคะรบกวนระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ
บุฟเฟ่ก็จะเป็น
ใครมีกระเป๋านะคะ ก็เอามาไว้ด้านหน้านะคะกอดไว้เลยนะคะ ระวังระมัดระวังทรัพย์สินของทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ทำมากลับเข้ารู
ครับ
เดี๋ยวขอรบกวนทางเดินให้หนูหน่อยนะคะ
โอเคครับ
ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยครับ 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 ขอทางครับ ขอทางครับผม
กิจกรรมบุฟเฟ่ค่ะก็จะเป็น
ได้ถ่ายรูปด้วยครับ ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อย
สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โซน book บุฟเฟ่ของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามี special guest นะครับแขกพิเศษของเราสำหรับโซน book บุฟเฟ่วันนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายกฎคร่าวๆของโซน book บุฟเฟ่ของเรานะคะ เราจะมีถุงให้นะคะอ่ะถุงนี้นะคะ โดยถุงในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใส่หนังสือในโซนบุฟเฟ่ของเราได้ไม่อั้นเลยอ่าสามารถหยิบได้ ใช่ค่ะกฎคร่าวๆมีอะไรบ้างคะพี่แมน
เฮ้ยมันไม่เล็กไปเหรอเนี่ย
ยัดได้ค่ะ
ยัดได้
ทำได้เต็มที่ใช่เลยค่ะ เต็มที่
พับหนังสือก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนังสืออะไรก็ได้ในโซนนี้เลย
แล้วแล้วถ้าเกิดมันปูนขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ห้ามห้ามเห็นอย่างอื่นเลย
ห้ามห้ามเกินขอบฝากระเป๋าขึ้นมาเลยแล้วก็
งั้นเราพับหนังสือเอาเป็นม้วนๆ
ทำได้ยังไงก็ได้ค่ะให้สามารถอยู่ในกระเป๋าเป็น strategy ของคุณพิมพ์ได้เลยค่ะ
แล้วมีเวลาจำกัดไหมร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มีเวลาจำกัดค่ะสิบห้า
กี่นาที
นาทีค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สิบห้า นาทีค่ะ
ซ้ายขวา
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะอ่า ตอนนี้นะคะก็
ดูนะคะว่าพี่ทิมจะเลือกเล่มไหน
เดี๋ยวเราจับเวลานะคะ
สิบห้านาทีค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ ย้ำกฎคร่าวๆนะคะสำหรับโซนบุ๊กบุฟเฟ่ของเราเนาะถุงบุ๊กบุฟเฟ่นะคะห้ามเกิดการชำรุดหรือว่าฉีกขาดเนาะแล้วก็หนังสือที่ใส่ไปนะคะห้าม
ถุงห้ามชำรุดห้ามฉีกขาดนะคะ
ล้นเกินขอบฝากระเป๋าขึ้นมานะคะ
เวลาเหลือเท่าไหร่แล้วคะ
ห้านาทีใช่ไหมพี่
ห้านาทีค่ะ ทีมต้องเลือกแล้วค่ะ ด้านหลังก็มีนะคะ
มันต้องค่อยๆอย่างนี้
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่ป่ะพี่
ได้ค่ะ
ใช่ ไม่ได้เล็งไว้
พี่พี่อยากพี่นินจาอยากได้เล่มไหนบ้างเดี๋ยวเรามาแบ่งกันจากร้อยเก้าเก้าเหลือเล่มละ
สามารถหยิบได้เลยตาม strategy ไหนมีเทคนิคใครมีวิธีไหนสามารถหยิบ
ชอบสืบสวนสอบสวนคุณทิม
เหรอ
ใส่ถุงบุฟเฟ่ของเราได้เลยนะค
แล้วอันไหนพี่ชี้อีก
พวกอาคาธาอะไรพวกนี้
ะ
เหรอพี่ชอบอวตารเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นการ์ตูนก็เป็นพวก อ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคุณพิ
โคนันโคนัน
คนนั้นเหรอน่าจะยากอยู่
ธาของเราจะหยิบได้กี่เล่มนะคะในหนึ่งถุงบุฟเฟ่ของเรานะคะ
ถ้าหาเจอนะ
มีเล่มหนึ่งอยากชี้ให้ดูแต่ไม่ชี้ดีกว่า
<laughs> อย่าอย่าชี้มั่วๆนะ
เออเออเออมีอยากเล่มหนึ่งอยากชี้ให้ดูแต่ไม่ชี้ดีกว่า
เอเอเอไหว้พระกันที่ฮ่องกงเนี่ย
<laughs> เวลากี่นาทีแล้วคะ
เออ เราเอาคุณภาพไม่เอาปริมาณ
อ่าคุณภาพแมวปริมาณ
หนังสือก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
มีทั้ง How to